อ่ะคุณผู้ชมข่าวต่อไปนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องมายกับน้องอาโปนะครับ กับซีรีส์ KinnPorsche The Series นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมี World Tour 2022 เลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นสายวายที่แฟน ๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ให้การตอบรับกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวนะครับ จนเป็นกระแสไปทั่วโลกสำหรับ KinnPorsche The Series นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางบริษัทต้นสังกัดนะครับ ก็จัดแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเปิดโปรเจกต์ใหญ่ KinnPorsche The Series World Tour นะครับ 2022 นะครับ ปรากฏการณ์ความสนุกครั้งใหญ่คุณผู้ชมกับโชว์สุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ พร้อมทุนสร้างโปรดักชันจัดเต็มอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนำทีมโดยนักแสดงนำนะครับเขาบอกว่าพร้อมลุยเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
น้องมายน้องอโปนะครับ
อุ้ย
แล้วก็ยังมีน้องไบเบิลนะครับ น้องเจฟนะครับ และยังมีดารานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series ด้วยคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
งานนี้เนี่ยคอนเสิร์ต World Tour เนี่ยที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยจะเริ่มขึ้นที่ประเทศไทยนะครับในวันที่
ค่ะ อืม
24 กรกฎาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานี ประเดิมเวทีแรกเลย
ค่ะ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เนี่ยกระแสซีรีส์วายหรือซีรีส์ Boy Love ในประเทศไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับกระแสนิยม
ค่ะ
และไม่ใช่ได้รับกระแสนิยมแค่ในเฉพาะบ้านเราคุณผู้ชม
ค่ะ
ต่างชาติ ตอนนี้ต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกเลยแล้วที่สำคัญเลยอย่างที่บอกไปน้องมายกับน้องอโปเนี่ยเขาเป็นการมารับบทซีรีส์วายแล้วก็เล่นซีรีส์วายเป็นเรื่องแรก
อืม
และฝีไม้ลายมือของการแสดงโอ้โห ติดแฮชแท็กแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยไม่ใช่อันดับหนึ่งแค่ในประเทศไทยนะ
ค่ะ อืม จ้ะ
ทั่วโลกเลยคุณผู้ชมนะครับ กระแสตอบรับดีมาก
โอ้โห
ๆ จริง ๆ นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของเขาทั้งคู่
ค่ะ อืม
รอได้เลยคุณผู้ชมนะครับกับ KinnPorsche The Series World Tour 2022 ครั้งแรกที่จะจัดขึ้นก็คือในประเทศไทยของเราก็คือวันที่
ค่ะ
24 กรกฎาคม
ก็ให้แฟนๆในไทยได้ฟินไปก่อนใครก่อนที่จะไปแบบว่าต่างประเทศไง
เนาะ
World Tour เนาะนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นเนาะน้องมายจากพัฒนาการเมื่อก่อนก่อนเข้าวงการแรก
เออ
ๆ จน
ค่ะ
มาปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าน้องเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆนะครับ
ถูก
แล้วก็อย่างน้องอโปเนี่ยเราก็เห็นในเรื่องราวของพัฒนาการการเข้าวงการของน้องอโปก็
ค่ะ ถูก ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถมากๆ แล้วน้องมายเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบซีรีส์เรื่องแรกของเขาด้วย
อืมอโปก็เหมือนกันเรื่องแรกเหมือนกันนะซีรีส์วาย
นะครับ ใช่เรื่องแรกเหมือนกันนะครับ
นะแสดงความยินดีด้วยนะคะ